ผู้บำเพ็ญที่ดี มีมรรคจิตทัศนะที่เที่ยงตรงถูกต้อง ผู้บำเพ็ญที่ดี มีมรรคจิตศีลภาวนาที่เจริญงอกงามด้วยคุณธรรมความดี ผู้บำเพ็ญที่ดี มีมรรคจิตจงรักมโนธรรม ที่บรรลุสืบทอดขวัญวิญญาณ รุ่นสู่รุ่นนิรันดร์ ผู้บำเพ็ญที่ดี มีมรรคจิตสัมมาสามจริง ที่ลึกล้ำอย่างรากเป็นหลักประกัน เราคือ จี้คงหัวฝอ รับบัญชาจากพระอนุตตรธรรมดา ลงสู่พุทธสถาน น้อมกายเคียมพัน องค์พระมารดาแล้ว ถามศิษย์รักทุกคนสุขสบายดีไหม น้อมจิตสงบศรัทธาตั้งใจฟังฮ่าฮ่าเหตุใดวิถีชีวิตผู้ครองเรือนจึงเต็มไปด้วยความตรากตรำทะเยอทะยานคับแค้น ยุ่งเหยิง บรรดามีอยู่ในโลกสมมุตินี่คือเหตุต้นผลกรรมลิขิต แต่สำหรับผู้มีซึ่งปัญญาอันประเสริฐ เห็นในส่วนชีวิตที่มีความอิสระเสรี สูงเหมือนท้องฟ้ากว้างหรือไม่ แสวงหาวิธีทำบำเพ็ญจิตบรรลุถึงความสงบความสว่างหรือไม่ ปราศจากเหย้าเรือนนั่นเอง การที่ได้ผ่านและพบชีวิตเช่นนั้นมา จนตื่นเข้าใจ หูตาสว่างชีวิตเหมือนละคร ภาพความฝันเป็นจริงหรือหลอกลวง สุดท้ายปล่อยวางมิยึดมั่น ยึดติดเอาไว้เมื่อชีวิตพลิกผัน มีเหตุปัจจัยเป็นไป เงื่อนไขบันดาลดล ก้าวเข้ามาบำเพ็ญ ศึกษาในอาณาจักรธรรมคือโชควาสนา มีพุทธสัมพันธ์ ถ้ามีคนถามว่า อะไรคือเครื่องหมายของการบำเพ็ญคืนกลับสูงสุด ตอบอาจารย์ได้ไหม มีใครตอบอีกไหม คือหนึ่งจุดชี้ ไตรรัตน์วิถีจิตใช่ไหม ใช้ไขประตูบานใหญ่ของบ้านเดิมดินแดนพุทธะ สู่ครอบครัวพระศรีอาน ในส่วนคุณธรรมบุญกุศล ปณิธานเป็นองค์ประกอบที่สำคัญเช่นกัน จงอย่าได้ลืมนะ ถ้ามีคนถามว่า เดินเส้นทางธรรมะอ้างว้างเดียวดายไหม ศิษย์รักเอ๋ย เจ้าทุกคนต้องมีความศรัทธาเชื่อมั่นตั้งใจแท้ ผู้มีคุณธรรมบารมี บั้นปลายชีวิตจะมิอ้างว้างเดียวดายเข้าใจไหม แต่การเดินทางชีวิตทางโลกมายานี้ ได้รับบทเรียนประสบการณ์แตกต่างกัน หนทางเดินมีทั้งราบรื่นขรุขระ โดยทั่วไป มนุษย์เราก็มีความประเสริฐมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง เป็นหลักเป็นฐาน ก้าวไปสู่จุดหมายและความสำเร็จในชีวิต เพราะฉะนั้นหนทางวิถีธรรมยาวไกล เจ้าอย่าได้คิดหวั่นกลัว รอยเท้าบุพอริยะธรรมจารย์เดินผ่านมา ปฏิปทายังจารึกเป็นหลักเป็นฐาน เบื้องหน้าไว้ให้เราได้เจริญรอยตามเช่นกัน ผู้บำเพ็ญที่ดีก็เช่นกัน มีมรรคจิต ทัศนะที่เที่ยงตรง เป็นหลักเป็นฐานในการปกป้องระบบความคิด แห่งจิตให้อยู่ในสัมมาที่เที่ยงตรง ที่ถูกที่ควรตลอดทางของชีวิตการบำเพ็ญ มีมรรคจิตศีลภาวนาที่เจริญงอกงามด้วยคุณธรรมความดี เป็นหลักเป็นฐานในการบ่มเพาะให้ตน พูดกระทำอยู่ในสิ่งที่ถูกที่ควร ตรงต่อหลักธรรม ไม่หวนกลับไปกระทำเรื่องผิดหลักธรรม มีมรรคจิตจงรักมโนธรรม ที่บรรลุสืบทอดขวัญวิญญาณรุ่นสู่รุ่นนิรันดร์ เป็นหลักเป็นฐานในการสำนึกคุณรู้พระคุณตอบแทนพระคุณ ซึ่งเป็นจุดแข็งแห่งการสำแดงความกตัญญู มีมรรคจิตสัมมาสามจริง ที่ลึกล้ำอย่างราก เป็นหลักเป็นฐานในการตอกปักฝังรากลึกลงสู่ธาตุเดิมแท้ คืนจิตพุทธบริสุทธิ์ เข้าใจไหม ศิษย์รักเอ๋ย เดินมุ่งตรงไปในทางลัดนี้โดยไม่พะวงจิตโดยไม่พาจิตนึกคิดปรุงแต่ง ดังนั้นพระอาจารย์มาวันนี้ด้วยบุญสัมพันธ์อันพิเศษยิ่ง ทุกถ้อยคำที่กล่าวกับเจ้า ในสารถะในบำเพ็ญปฏิบัติธรรม คงเป็นหลักธรรมความในพระโอวาทที่ให้ไว้อยู่นั่นเอง นำไปศึกษาทบทวนเข้าใจไหม ก่อนจากกันพระอาจารย์จะมอบหนึ่งบทความให้กับเจ้าคือ บนเส้นทางคืนกลับบ้าน ใจโพธิปรารถนากระจ่างแจ้งวิสุทธิมรรคคืนแห่งต้นธาตุกำเนิด นำกฤษณาฉันทาหกอารมณ์เจ็ดเกิด กลับทำให้ทางเลือนลางไม่ประจักษ์เชื่อมถึงแก่นรากของแสงสว่างพุทธะ ใจเวไนยไม่ปรารถนาปฏิเวธสัจธรรมชีวิตสูงสุดว่าตื่นหรือหลับหลง ทางชีวิตแต่ธรรมชาติเดิมกลับบอกรู้ถึงความอนิจจัง แยกแยะผิดชอบชั่วดี ศิษย์รักเอ๋ย แม้ชีวิตทั่วไปมั่งมีสีสุข ทุกข์ยากลำเค็ญ หรือแม้จะเอาชนะความโกรธเกลียดที่มี สั้นหรือยาว มีความปิติสุขเพียงไหน เศร้าอดูลเพียงใด น้ำตาแลรอยยิ้มดูเหมือนรสชาติเดียวกัน อนิจจัง อนิจจา แต่กลับผสมมากมาย ด้วยบาดแผลของสามพิษร้าย ทางเดียวที่จะคืนกลับจิตพุทธะอิสระเสรี คือปล่อยวาง ไม่ยึดติดเอาไว้ ไม่ว่าเป็นใจอดีตหรืออนาคต ตัดละฉีกหน้ากากจอมปลอมนี้ ด้วยเมตตา ปัญญา กล้าหาญ ก้าวเผชิญความจริง มองให้ทะลุปรุโปร่ง บำเพ็ญปฏิบัติธรรม มุ่งมั่นหยัดยืนให้ถึงที่สุด กับเส้นทางหวนคืนกลับบ้าน ล้วนสามารถปิดฉากชีวิตอย่างสูงส่งหมดจด บำเพ็ญปฏิบัติธรรม มุ่งมั่นหยัดยืน ศรัทธาปณิธานสร้างบุญกุศลให้ถึงที่สุด กับเส้นทางหวนคืนกลับบ้าน ตลอดชีวิตของการบำเพ็ญจึงไม่เสียใจภายหลัง บำเพ็ญปฏิบัติธรรม มุ่งมั่นหยัดยืน ดื่มน้ำรำลึกต้นทาน เคารพบรรพจารย์เทิดทูนธรรมะให้ถึงที่สุด กับเส้นทางหวนคืนกลับบ้าน อุปสรรควิบากกรรม หรือแลหมื่นพันมารทดสอบจะมีความหมายอะไร ขอเพียงเส้นทางสว่างกลับบ้านนี้ยังแจ่มชัด ไม่พร่าเลือนราง แท้จริง ชะตาชีวิตต้นจรดปลายใช่ไม่ใช่ ไปบรรจบที่ฟ้าเบื้องบน เพราะอย่างน้อย จุดหมายปลายทางชีวิตหวังไปบรรจบที่อริยฐานะ พุทธเซียน แท้จริงใช่ไม่ใช่ ล้วนไม่มีเหตุผลที่ต้องเสียใจหรือยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ ด้วยจิตค้นพบคนจริงแท้แล้วคือพุทธบุตรคนเดิม จรดผู้กัน อาฮา หยุด พระโอวาทจี้กงหัวฝอ ประทานไว้เนื่องในโอกาสชั้นเรียนพรหมจรรย์ ณ ฉงกวงฝอเวียน จังหวัดนครราชสีมา วันเสาร์ที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2562